สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพูดเรื่อง ล้มเหลวแต่ไม่ล้มลุกกับเฮนรี่ฟอร์ด ก่อนที่เฮนรี่ฟอร์ดจะกลายเป็นราชาแห่งรถยนต์ เขาเคยล้มเหลวถึง 2 ครั้ง ปี 1899 บริษัทแรก Detroit Automobile Company ล้มเหลว เหตุผลคือ รถที่ผลิตคุณภาพไม่สม่ำเสมอ บางคันดี บางคันแย่ ลูกค้าไม่เชื่อใจ ปี 1901 บริษัทที่ 2 Henry Ford Company ครั้งนี้พอเขาขัดแย้งกับนักลงทุนต้องออกจากบริษัทที่ตั้งชื่อตามตัวเองเอง แต่เฮนรี่ฟอร์ดไม่ยอมแพ้ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด บทเรียนแรก คุณภาพต้องสม่ำเสมอ บทเรียนที่ 2 ผู้ผลิตต้องมีอิสระในการตัดสินใจ บทเรียนที่ 3 ต้องทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ ปี 1903 Ford Motor Company เกิดขึ้น พร้อมกับแนวคิด รถยนต์สำหรับทุกคนไม่ใช่แค่คนรวย Ford คิดค้นระบบสายพานการผลิต ลดเวลาผลิตจาก 12 ชั่วโมง เหลือ 1.5 ชั่วโมง โมเดล T ขายได้ 15 ล้านคัน เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล ฟอร์ดสอนเราว่า Failure is simply the opportunity to begin again more intelligently.